มีญาติผู้ป่วยสงสัยนะคะว่าผู้ป่วยที่ท่านดูแลอยู่ค่ะ เป็นคุณตาอายุประมาณเกือบเจ็ดสิบปีแล้วนะคะ มีปัญหาว่านอนกลางคืนค่ะ นอนได้นิดเดียวนะคะ นอนเท่าไหร่ก็นอนไม่หลับสักทีค่ะ ขอคำแนะนำมาค่ะว่าเราจะมีวิธีการที่จะทำยังไงให้คุณตา หมดปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับตอนกลางคืนค่ะ โดยสำหรับปัญหานี้นะคะ ก็เป็นปัญหาที่พบบ่อยๆ โดยเฉพาะในผู้ป่วยสูงอายุนะคะ การเจอปัญหาใดๆก็ตามค่ะ ขั้นแรกหมอจะต้องหาสาเหตุก่อนนะคะ ว่าสาเหตุที่ทำให้คนไข้เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรนะคะ อย่างสำหรับผู้ป่วยรายนี้ค่ะ ก็เป็นคำถามว่านอนไม่หลับนะคะ ก็ต้องมาดูกันค่ะว่าสาเหตุที่นอนไม่หลับเพราะอะไรนะคะ อันแรกก็ต้องถามคนไข้ก่อนค่ะว่าสาเหตุที่นอนไม่หลับเนี่ย เอ๊ะ เป็นเพราะว่าตอนกลางคืนมี มีไข้ มีเจ็บป่วยไม่สบายหรือเปล่านะคะ มีไอตอนกลางคืนหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ ที่ทำให้นอนไม่หลับ หรือว่าอาจจะมีปวดศีรษะมากจนทำให้นอนไม่หลับ หรือมีความเจ็บป่วยไม่สบายทางด้านร่างกายใดๆนะคะ ที่ทำให้นอนไม่หลับค่ะ ถ้าเกิดมีสาเหตุตามนี้เราก็ ดูตามสาเหตุนะคะ ว่าจะเป็นจากอะไร แล้วก็แก้ไขสาเหตุนั้นค่ะ ก็จะทำให้คนไข้หลับได้นะคะ ถ้าเกิดไม่ใช่สาเหตุจากการเจ็บป่วยทางกาย ก็ต้องมาดูนะคะว่า เอ๊ะ มี ช่วงนี้มีเรื่องอะไรที่ต้องคิดมากเป็นพิเศษหรือเปล่า อันนี้ก็จะต้องไปแก้ไขให้ตรงจุดค่ะ ยังมีอีกหลากหลายสาเหตุนะคะ อย่างเช่นว่า ผู้ป่วยที่หมอรับปรึกษาท่านนี้นะคะ เป็นผู้ป่วยฟอกเลือดไตค่ะ แล้วก็ฟอกอยู่อาทิตย์ละสามครั้งนะคะ โดยการฟอกเลือดไตครั้งหนึ่งค่ะ ก็ฟอกทั้งหมดครั้งหนึ่งก็คือจะใช้เวลาสี่ชั่วโมงนะคะ ก็สังเกตว่าถ้าไปดูตามศูนย์ฟอกไตนะคะ การฟอกเลือดไตใช้เวลาสี่ชั่วโมงก็ค่อนข้างจะนานพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็มีผู้ป่วยจำนวนหนึ่งเลยนะคะ ที่ตอนกลางวันก็จะนอนหลับด้วยค่ะ สำหรับผู้ป่วยฟอกเลือดไตนะคะ ที่เป็นผู้ป่วยสูงอายุแล้วค่ะ ท่านจะมีโควต้าในการนอนต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแค่ไม่นานนะคะ บางคนนอนแค่ สี่ห้า ชั่วโมงเองนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใช้โควต้าตอนกลางวันหมดแล้วนะคะ พอไปถึงศูนย์ฟอกเลือดไตค่ะ ฟอกเลือดได้แป๊บเดียวแล้วก็หลับเลยนะคะ มาตื่นอีกทีนึงตอนฟอกเลือดเสร็จแล้ว อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตอนกลาง ตอนกลางคืนนะคะ ไม่สามารถที่จะหลับได้แล้ว หรือว่าบางคนนะคะ มีการทานชากาแฟ ชากาแฟเนี่ยจะต้องระวังนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยไตในระยะต้นๆนะคะ ระยะหนึ่ง สอง สาม เอ มักจะยังไม่ได้ค่อยมีปัญหาของการเคลียร์เกลือแร่ฟอสฟอรัสหมอจะไม่ได้ห้ามทานนะคะ แต่ต้องไประวังว่าถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยค่ะ เป็นไตในระยะต้นๆก็จริงแต่สูงอายุนะคะ การทานคาเฟอีนเข้าไปค่ะ บางทีเซนส์กับคาเฟอีนมากนะคะ ทานแค่นิดเดียวเอง แต่ว่านอนไม่หลับไป จนทั้งคืนเลยอย่างนี้ก็มีนะคะสำหรับผู้ป่วยท่านนี้ค่ะที่หมอเจอก็จะมีสองอย่างนะคะก็คือเป็นผู้ป่วยฟอกเลือดไตค่ะแล้วก็นอนตอนกลางวันก็คือนอนระหว่างฟอกเลือดนะคะการที่สมมุติว่าฟอกแค่อาทิตย์ละสามครั้งใช่ไหมคะวันที่ไปฟอกเลือดก็นอนตอนฟอกเลือดนะคะพอวันที่ไม่ได้ฟอกเลือดค่ะผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะก็จะชินนะคะท่านก็จะชินว่าถึงเวลาเดิมๆนะคะส่วนใหญ่เราฟอกเลือดเราก็จะนัดเวลาเดิมๆใช่ไหมคะพอถึงเวลาเดิมๆก็เริ่มง่วงค่ะก็จะงีบนิดนึงนะคะพองีบตอนกลางวันนิดนึงค่ะพอตอนหัวทุ่มนี่พอตอนหัวค่ำนะคะงีบอีกหน่อยนึงนะคะพอตอนกลางคืนที่จะถึงเวลานอนจริงๆก็จะมีปัญหานอนไม่หลับค่ะ แล้วก็หมอก็แนะนำว่างั้นก็จะต้องฝืนเอานะคะในช่วงเวลากลางวันค่ะง่วงขนาดไหนต้องห้ามนอนค่ะเก็บให้ฝึกใหม่นะคะฝึกให้ชำนาญฝึกให้ชินว่าเวลานอนก็คือเป็นช่วงเวลานอนกลางคืนจริงๆนะคะ แล้วก็ชากาแฟถ้าเกิดมีทานแม้ว่าจะเป็นจิบเล็กน้อยนะคะต้องตัดสาเหตุนี้ออกไปก่อนนะคะสำหรับท่านใดที่ตัดสาเหตุทุกอย่างออกไปแล้วนะคะไม่ได้มีการที่เจ็บป่วยไม่สบายทั้งทางกายนะคะไม่ได้มีเรื่องคิดมากนอนหลับตอนกลางวันก็ไม่หลับเลยแม้แต่นิดเดียวก็ไม่หลับเลยนะคะไม่มีการทานชากาแฟค่ะบางทีการที่ให้ไปออกกำลังกายให้ไปเดินให้ไป ใช้พลังงานมากขึ้นไม่ไม่ถึงกับต้องเหนื่อยเกินไปนะคะการใช้แรงการออกแรงมากขึ้นค่ะก็จะทำให้ร่างกายมีมีอาการเพลียนะคะตอนกลางคืนก็อาจจะ หลับสบายมากขึ้นก็ได้นะคะหมอก็ยังแนะนำว่าพยายามคิดก่อนนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการที่นอนหลับไม่ได้ตอนกลางคืนค่ะมีบางอย่างที่แก้ไขได้หรือเปล่าค่ะส่วนเรื่องยาเนี่ยอยากให้ใช้เป็นวิธีสุดท้ายค่ะ แล้ววันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าช anel นี้มีประโยชน์ค่ะสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะ และท่านใดต้องการแนะนำวิดีโอค่ะฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ